อย่าลืมที่ติดตามกับ
มาจาก บ้านเราครับ มาจาก บ้านเราครับ
อ๋อ ที่เขามาจากสมุทรสาคร <laughs> นึกว่าฉันน้ำจาก
โอ้โห เอาละ จับมาไม่ได้ครับ จับมาครั้งแรก มีไข่บอกว่าไม่ได้โชคให้รอก่อน รอก่อน ไม่ได้โชคให้รอก่อน รอก่อน จับ เสี่ยงโชคปิงปองนะครับ เสี่ยงโชคข้องปิงปอง เสี่ยงโชคข้องปิงปองกับ นี่ไข่ ผมต้องรอ ยอมนะ
มาแล้วผมได้มา ผมก็ถูกหวยนะ
ลูก นะ ตรงนี้นะ นี่มาใหม่นะ ก็ละ ได้ปะ ว่าได้ ศูนย์อะไร 010 นี่ได้เหมือนกันเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนใจ นี่ได้เหมือนกัน ข้องเสี่ยงโชค <laughs> เอาเลย ถือ เลขศูนย์กับเลขหนึ่งมาด้วยกัน เลขศูนย์นะ นี่ก็เลขศูนย์นะ นี่ศูนย์กับหนึ่งดิ <laughs> ศูนย์กับหนึ่ง เออ ยืนแล้วละ เออ สามคนแล้วครับ ก็แปลกดีนะ สามคน บังให้ใครเลย
035.
035 เสี่ยงโชคคนละ ลุง ผมมาตะกี้สามคนได้เลขเหมือนกันเนาะ แปะเนาะ ลุง ลุง ลอง ลองแล้วนะ ลุงตวงนะ ลองละ เลขยังไง ไอ้กิ้งมันหลุดมา เจ็ด เจ็ด เนี่ย นั่น
โอ้โห
นั่น ออกของกูเลย
ฮะ
752 อ๋อ 759 ลุง เอาเนาะ เดี๋ยวไป แง่นหน่อย เออ เอาละ โอ้โห 759 จัดงาม เรื่องเอาเดินลุงเขาหมดอ่ะหันหมดอ่ะ759อ่ะใส่เด้อลุง ตัวไข่ตัวขาว
ไปมีโชคมีลาภ
นี่ เหมือนกันหมดเลย
ทะเบียนวัดเนี่ย 100
เตรียมรับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะนะโมวันนมัสการมีมือข้าพเจ้าทั้ง 10 นิ้วมารดา 12 คุณพระแม่โพธิ์ศพ 38 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระฤาษีทั้ง 84,000 ตนครับ
ไปอยู่ด้วยนะ